เป็นอะไร
บ่าวไทไส้สวัสดีครับ
ก็ประมาณว่า
บ่าวไทโซ่
บาดเจ็บ เอฟ ซี ยกแขนยังไม่ได้เลย
นั่นเป็นอะไรดู เอฟ ซี นะมันพิการนะผมเนี่ย
ไหนๆเจ็บบอกไหน
นี่นี่นี่ สองข้างนะ
สองข้างเลยเหรอ
อืม
นี่ฮะพี่บ่าวเขาเจ็บแขนเมื่อกี้ผมก็ไปลากมาจากห้องนะครับเอฟ
อืม นี่
ซี ได้ประคองมาเลยนะครับเมื่อกี้นี้
นี่นี่นี่ครับนี่ มันไม่เกี่ยวกับ
นี่นี่มันบวมๆนี่ฮันเนี่ยเนี่ยแขนฝั่งนั้น
นี่นี่ นี่
มองนี่มองฝั่งมองซ้ายอ่ะ
นี่
เออนี่นี่
นี่
เออทำไมบวมๆนะ
มันไม่ใช่มันเกี่ยวข้างในนู่น
บ่
เออ <laughs> เออป้าป้าไง เจ็บนานเลยนะ
เจ็บนานแล้วเหรอ
อืม เลยหายแล้วนี่
บอกหายแล้วไปเฮ็ดงานอีกนี่
เออไม่เป็นไร
พักก่อนก็ได้เจ้า
ไม่พักหรอกพักมันมีคลิป
ไปทางงานก่อนก็ได้
<laughs> แต่ยุมันก็ไม่เท่าไหร่ยุมันก็ได้ยุ
บ่ ล่าสุดนะครับ เอฟ ซี พี่บ่าวก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เจ็บ ป้าป้าไปเจ็บเป็นช่วงๆเลย
อืม
อืม นี่
อ๋อ
แล้วก็พอได้ยังไม่เคยว่าเจ็บแบบพิการนะก็ คือมาพักผ่อนไงพักผ่อนวันพักผ่อนด้วย
อืมเมื่อวานพักผ่อนด้วย
อืมนอนทั้งวันเลย
พอดี เอฟ ซี เขาสอบถามมาเป็นห่วงว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
เด้อ โอ้ขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับก็ปกตินี่แหละ
อ่า
ก็ ถือกัดนอนเลย
ถือโอกาสพักผ่อนเนาะ
ปกติก็นอนอยู่แล้วแหละ
อืม
<laughs> ช่วงนี้ไม่ได้นอนนานก็เลยซัดเต็มที่เมื่อวานนี้
หลายวันแล้วเนาะ
เออ
ปกติทำงานกลางวันจะมีเวลาพักเนาะ
เออใช่
พอออกไปลุยงานแล้วมันไม่ได้พักได้มีโอกาสก็เลยถือโอกาสพักเต็มที่
ใช่ นอนมันไม่ได้นานเลย
ใช่ผมก็ตื่นสายเมื่อวานก็ได้ตื่นสายตื่นเจ็ดโมงกว่านู่นเกือบแปด
เออ เออ
ก็ทำเหมือนเราตื่นแต่เช้าแต่เช้าทุกวันแล้วทำงานด้วยมันโหมมั้ง
ใช่
อืม
มันก็ไม่ทำงานก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่มันยังไงมันเราไม่เคยทำไง
เออ
ไม่เคยทำนานเลย
ถ้ามันทำเหมือนแต่ก่อนเนาะเหมือนที่เราทำทุกวันทุกวันมันก็ได้ใช่ไหม
อืมใช่มัน ชินก็โอเคเยอะมันชิน
อืม
นะครับผม
นี่ฮะ
ก็ยังสบายดีสบายดีครับสบายดีครับผม
สบายดีนะขอบคุณเอฟ
ยังไม่เป็นไรครับผมครับขอบคุณมากครับผม
ซี ที่เป็นห่วงเป็นใยมานะครับ เออเพราะว่าผมก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าเข้าไปดูคลิปไม่มีเลย
โอ้ เหรอ
ไปทำอะไรเมื่อวานว่าจะ พาไปนู่นก็เออไม่เห็นพี่เพิ่นเลยว่าทำอะไรวะผมไม่เข้าใจ
ไอ้ไอ้ไอ้โทรหามาโทรหาอยู่ไอ้นั่นโทรหาตอนเที่ยงว่าว่ากินกินแกงเห็ดมากว่ะ
นะ
เออเออว่าหลับเลยว่ะ
นะแล้วแล้วแล้วรู้ใช่ไหมว่าผมไปส่งน้องแล้วนี่
<laughs> นอนไหน
ที่ไม่สบายที่มารักษาตัวนั่นน่ะ
ยังไม่รู้เลย
นั่นเห็นไหม
ไปใครมา
ผมนี่ไปคนเดียว
เหรอ
เออไปส่งแล้ว
เหรอโอเค
ส่งกลับแล้ว
เออ
น้องเขา
นอนสบายดีใช่ไหมสบายดีใช่ไหม
ก็ ดีดีกว่าเดิมเพราะว่า
เออ
เขามียาอะไรนะสอดตรงมดลูกอ่ะไม่ให้ปากมดลูกเปิดอะแบบว่ายากันแท้งอะไรนั่นนะ
เออ เออ ขึ้นขึ้นเรือเหรอ
ถ้าถ้าอยู่นี่ก็สอดเหมือนกันเขาก็เลยให้กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้าน
เออ
ทำเหมือนกัน มันไปส่งที่บ้านนู่นเอ้ยส่งที่ด่านไปรับแล้วก็ พาน้องไป ซื้อประกันภัยเพราะว่า
เออ
เขาจะทำเรื่องพาสปอร์ตเขารถเขาเอาข้ามมาเลยนะ
เออเออ
เออเออเมื่อวานเลยพาไปสองที่
เออ
อืม ก็ถึงบ้านแล้วแหละโทรสอบถามเมื่อคืนก็ถึงบ้านแล้ว
เออเออ
ปลอดภัยดี
เออโอเคได้เลย
หมอเขาห้ามเดินด้วยเลยนะห้ามแบบว่า อะไรเลยนะ
เหรอ
อืม คือมันมีโอกาสอยู่ไงมีโอกาสเสี่ยง
ใช่เหรอ
อืม
อืม
แล้วที่ที่เขาทำไมต้องแบบไอ้นี่คือเขาแต่งงานอยู่ด้วยกันมาตั้งสี่ปี
อืม
แล้วไม่มีลูกเลยเพิ่งจะมีแล้วแบบ เป็นผู้ชายอีกคนแรกแล้วเป็นผู้ชาย
อันนี้คนแรกเลย เออ
ทั้งบ้านเขามีแต่หลานสาวเขาก็เลยแบบ
เออ
ทุ่มทุกอย่างทำเต็มที่ อืม
เออ
อืมเพื่อรักษานั่นนะ เออนั่นแหละเขาก็เลยต้องมาถึงนี่ เราก็เข้าใจความรู้สึกเขาเลยว่าโอ้ เนาะเขาก็อยากมีอะนะ
เออ อ๋อธรรมดาเราคนแรกเนาะ
อืม
ธรรมดาแหละ
แต่ดีดีขึ้นแล้วแหละเพราะว่าวันแรกที่เรามาเห็นมันเดินแบบเหมือนแบบ ซีดเหลืองเลยเนาะเดินแบบโอ้โหแต่วันเนี้ยสดชื่น
เออ ใช่ เหรอ
เออตอนกลับสดชื่นหน่อย
เออ
เออหมอก็โอเครักษาดีเก่งเก่งใช้ได้เลย
อ๋อหมอหมอหมอไทยเนาะธรรมดาเนี่ยแหละ
อืมอืมเก่งเก่งเก่งใช้ได้เลย
เก่งแล้วแหละ
ต่างกันกับตอนมาเลยเดินได้เลยสบายนะตอนมาโอ้โหเหมือนแบบ
อืม
จะประคองกันเลย
เออ
อืม ก็ถึงว่าปลอดภัยดีทั้งแม่และเด็ก
เออ
อืม
อืม
เพราะว่าแล้วเจ้าสิบ่ได้เบิ่งบ่เห็น
ไม่รู้เลยแหละ
ก็เลยมาบอกด้วยมาแจ้งข่าวด้วยมาตามด้วยว่า
ไอ้นายรู้ยัง
รู้แล้วผมโทรถามเขาโทรตามเขาตอนแรกนั่นแหละว่าจะ
เออ
ไปไหมทีนี้ก็ไม่มีใครรับสายผมก็เลยตัดสินใจเอารถผมไปเลย
เออ
อืมนั่นแหละ
เออกี่โมงไปเมื่อกี่โมงมัน
สักช่วงบ่ายกว่าบ่ายบ่ายประมาณบ่ายๆจำไม่ได้
เออ
เพราะว่าผมไปขายขายของเก่าอยู่เมื่อวานตอนที่น้องเขาโทรมานั่นนะ
เออ
อืมผมเอาพาเด็กๆไปขายพวกกระดาษพวกลังกระดาษพวกอะไรนั่นนะแล้วก็พาเด็กแวะกินก๋วยเตี๋ยว
เออ
เออน้องเขาโทรมาผมก็เลยรีบมาเลยเลยก็โทรหาทีมงานแต่ว่าไม่มีใครรับก็เลย
อืมจะไปให้ไปให้เถอะไปให้บ้างเถอะไอ้นาย
อืมอืมเห็นเห็นคุยกันแล้วบอกว่าไปหาเห็ดมาก็เลยเออนั่นแหละก็ไม่เป็นไรมัน
อืม อืมเด้อ
ผมคิดว่าแบบว่าเผื่ออยากไปด้วยกันอ่ะนะ
เออ
อืม
ผมตอนผมวานผมก็ไม่ไปแล้วเพราะว่าผมก็
ไม่ไหวเหมือนกัน
ไม่ไปเหมือนกัน
ตัวเองยังไม่ไหวเลยเนาะเออ
เออดีดีแล้วที่ไม่โทรมา
ผมก็เลยถือโอกาสพา
อืม
ลูกเมียผมไปไหว้พระเลยเมื่อวานเนี่ย
ไปทั้งเมียเหรอ
ไปไปกับไปไปหมดไปหมดอืม
ลูกไป อ๋อ ไหว้พระตามพนมเหรอ
ไม่ธาตุชาวทีนไงขากลับไง
อ๋อ
นั่นแหละ
ตอนนี้มันใกล้ใกล้กว่าเนาะ
ใกล้กว่า
เหรอ
อืม
โอ้
ผมมาทางนี้ก็เลยไปทางนี้กว่า
อืม
เราปลอดภัยแล้ว ตอนถึงก็ประมาณสักทุ่มกว่าเขาก็โทรมาบอกว่าถึงบ้านแล้ว
อืมอืม
อืม ประมาณนั้นแหละ
เกี่ยวเลย
อืม จบภารกิจการดูแลเด็ก
โอเค ครับผม
คนเราก็จะ
ก็ทำหน้าที่เราดีสุดแล้วเนาะทำหน้าที่เราเต็มที่แล้ว
อืม คือเรา เราประทับใจเขาไง เขาดูแลเราไง
ใช่ ใช่
คือเราก็ต้องเต็มที่แหละ มานี่เขาก็ประทับใจเรานะ
เออเข้าใจ
อืม
เราเราก็ทำในเต็มที่แล้ว
อืม
อืม เดี๋ยวไอ้กี้ก็จะรับ ไปรับไปส่งน้องเขาเจียวแหละ
ผมก็บอกอยู่ไม่ต้องเกรงใจนะ เราถือว่าเป็นญาติเป็นน้องกันแล้ว เป็นพี่เป็นน้องกันแล้ว เพราะว่า มันยังต้องไปมาหาสู่กันเนาะ เราก็ว่าอย่างนี้นะ
ใช่
ถ้ามีอะไรก็
แต่มาทีแรกเรามาทีแรกยิ่งยิ่งน่าประทับใจอ่ะ
เออ
กำลังนั่งตากฝนแบบได้ได้ได้อารมณ์มากเลยอ่ะ
ตากฝนที่ได้ลมอ่ะ
เออไม่เห็นเห็นเขาเห็นหน้าเขาน่าจะประทับใจไง
อ๋อ เออเรายอมตากฝนนั่นแหละ
เออเราก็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 พร้อมจริงเราพร้อมจริงอ่ะ
จริงๆเราทุกคนเต็มที่
เราก็ไปโหนน้องเขาไง
ทุกคนเต็มที่เพราะว่าไปนู่นทุกคนก็ประสบมากับตัวเองว่าเขาดูแลดีไงทั้ง
ใช่ อืม ใช่เขาตามหาเราเนาะ
ที่อยู่ที่กินพาไปกินข้าวมาให้ที่หลับที่นอนใช่ไหม
กลัวเราไม่มีที่นอนที่หลับที่นอนไม่มีที่อยู่ที่กินเรา
อืม ทุกอย่าง
เราก็โอเกรงใจเขาจะเกรงใจมากเลยอะ
ใช่
เราเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ใช่
แต่เขาก็ต้อนรับขับสู่อย่างมากเราก็โอ้
เขามาเราก็ต้อง
อืม
ปฏิบัติตอบแทนเขาคืน
เนี่ยเขาก็ประทับใจเราแล้วเนาะมาคราวไหนเราก็ต้อนรับเขาดีมากอะ
น้องเขาดีดีน้องเขาดีใจนะ
แต่มาวันนั้นก็วันนั้นที่เขามาเยี่ยมที่วัดแล้วก็พาไป เที่ยวก็คือดักเรือรอเรา
อืม
<laughs> รอ รอคุณแม่เขาจะดูหมอลำซิ่งเราก็รอใช่ไหมเราก็รอ
อืม อืม
เราจนเลิกจนบอกว่าพาจนแม่เขาพากลับนอนก็โอเค เดี๋ยววันไหนเราจะไปลาววะ
ไม่รู้ เขาก็ถามอยู่ ถ้าชวนกัปตัน
เออ
กัปตันไปอยู่ลาวกับน้าไหมอย่างนี้เนาะ
เออ
กัปตันบอก อืมอืม
ใคร
<laughs> อ่า น้องตุ๊กตานะชวนกัปตันไปเที่ยวลาว
เหรอ เหรอ
<laughs> ชวนอูอูบอกไปนะ ไปหาน้านะ เดี๋ยวน้าจะพาไปเที่ยวบอกอยู่
เออ
เออบอกหมดแล้วแหละนู่นหน้าฝนหมดหน้าฝนนู่นแหละ
เออเนาะมัน
อืม
จะสะดวกหน่อย
ใช่
โอเคนะผมคลิปนี้ก็
อืม
อาการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเขา
โอเค ครับครับอัปเดตอาการล่าสุดพี่บ่าวก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาลุยพรุ่งนี้เห็นคลิปเต็มที่พรุ่งนี้นะครับพี่
อืม
พรุ่งนี้วันจันทร์หรือเปล่า
นี่วันจันทร์
เออพรุ่งนี้ค่อยมาลุยเจอหน้างานเนาะ
อืม
ครับ โอเคครับผมรอครับ
ครับโอเคนะครับปลอดภัยดีในเอฟ
รอสวัสดีครับ
ซี นะ ขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยพี่บ่าวมานะครับ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
แล้วก็
<laughs> รอสวัสดีครับ
<laughs> รอดรอดรอด